เพียงแค่นี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับวิธีการลดกลิ่นอับหอมฟุ้งทั่วบ้านแน่นอนค่ะ อยู่ได้นาน เจ็ดถึงสิบ วันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดมีเคล็ดลับที่ช่วยลดกลิ่นอับภายในบ้านหอมฟุ้งทั่วบ้านเลยนะคะ ด้วยสิ่งของที่เรามีติดบ้านกันอยู่แล้วค่ะ วันนี้ก็จะใช้เพียงแค่สบู่แล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในวันนี้นะคะ เราก็จะใช้เป็นที่ขูดมะละกอค่ะ ก็ให้เรานำสบู่นะคะ มาขูดขูดลงบนที่ขูดมะละกอแบบนี้ได้เลยค่ะ สำหรับสบู่นะคะ ตรงนี้เนี่ยเลือกเอากลิ่นที่เราชอบได้เลยนะ หรือว่าจะเป็นสบู่ที่บ้านมีอยู่แล้วก็ได้ค่ะ เราก็นำมาขูดแบบนี้ค่ะ ก็จะได้กลิ่นตามที่เราชอบเลยนะ แล้วบ้านก็จะหอมฟุ้งเป็นกลิ่นที่เราชอบที่เราเลือกไว้แล้วนั่นเองค่ะ ตรงนี้เราก็กะปริมาณเอานะคะ ว่าเราต้องการที่จะวางกี่จุดค่ะ อย่างพี่ขวดก็ประมาณนี้ก็พอแล้วค่ะ พอขูดสบู่ได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำน้ำยาปรับผ้านุ่ม อันนี้ขึ้นอยู่กับกลิ่นที่เราชอบเช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราจะเลือกกลิ่นของน้ำยาปรับผ้านุ่มเป็นกลิ่นไหนก็ได้นะคะ เอาเป็นกลิ่นที่เราชอบค่ะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ เป็นอันเรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้เป็นหมวกคลุมผมที่เราได้จากเวลาเราไปพักที่โรงแรมเนี่ยใช้ครั้งเดียวเราก็ทิ้งนะ อันนี้เสียดาย เป็นการลดโลกร้อนด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่มีใช้เป็นถุงพลาสติกได้ค่ะ ก็ให้เราตัก สบู่ที่เราผสมกับน้ำยาปรับผ้านุ่มไว้นะคะ เทลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็ปั้นเป็นก้อนๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะมัดเขาแบบนี้เลย แล้วก็หาหนังยางนะคะ หรือว่าใครจะใช้เป็นอะไรก็ได้ แค่มัดเขาให้อยู่เป็นทรงแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ก็ให้เราหาไม้จิ้มฟันหรือจะเป็นเข็มก็ได้นะคะ มาเจาะรูเขาแบบห่างๆค่ะ เจาะให้ทั่วๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะตัดเขาแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แล้วนะคะ เป็นถุงหอมที่เราสามารถนำไปวางไม่ว่าจะเป็นโต๊ะทำงาน ในครัว ตู้เสื้อผ้า ห้องน้ำที่มีกลิ่นอับ รับรองได้เลยว่าจะหอมฟุ้งทั่วบ้านแน่นอนค่ะ ใครต้องการทำกี่ชิ้นมีกี่จุดก็สามารถทำต่อได้เลยนะคะ อย่างวันนี้พี่ขวดก็จะทำเพิ่มเติมนะคะ ก็ใช้หมวกคลุมผมเหมือนเดิมในส่วนอื่นนะคะ แล้วก็นำสบู่ที่เราผสมกับน้ำยาปรับผ้านุ่มไว้นะคะ เทลงไปได้เลยค่ะ ก้อนใหญ่ก้อนเล็กก็ขึ้นอยู่กับเราได้เลยนะคะ ก้อนใหญ่ก็อาจจะวางในห้องน้ำห้องครัว ก้อนเล็กก็วางบนโต๊ะทำงานก็ได้นะคะ เพียงแค่นี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับวิธีการลดกลิ่นอับหอมฟุ้งทั่วบ้านแน่นอนค่ะ อยู่ได้นาน เจ็ดถึงสิบ วันเลยค่ะ